สำหรับไฟหน้านะครับ คันนี้ใสกิ้งไม่มีอะไรตายด้านในนะครับ ไม่ต้องขัดเงาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ไฟสปอตไลท์นะครับ ใสกิ้งไม่มีแตกหักนะครับ รอยแตกหักไม่มีเลยนะครับ โลโก้อะไรยังอยู่ครบครับ แล้วก็พลาสติกด้านล่างที่เป็นรังผึ้งนี่ไม่มีแตกหักเลยครับ โอเคครับ แล้วไฟอีกด้านหนึ่งก็ใสเหมือนกัน ไม่มีแมลงตายด้านใน ไม่มีอะไรแตกหัก ไม่มีทะลุนะครับ ไฟสปอตไลท์ใสกิ้ง ไม่มีอะไรตายด้านใน ไม่มีแตกหัก สภาพรถไม่เคยชนหนักมานะครับ สำหรับคันนี้เรามีล้อแม็กให้หนึ่งชุดนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ช่องไฟอะไรต่างๆสวย ทรงรถสวย แล้วก็ไฟมุมมีให้นะครับ โลโก้ตัวอักษร Hilux ดี โฟร์ ดี ยังอยู่ครบครับ แล้วก็รถติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะ ทรงรถก็สวยมากนะครับ คุณเห็นรอยตรงนี้ไหม รอยนี้ยังตรงแนวอยู่เลยนะครับ detail อะไรต่างๆอยู่ครบ แล้วก็ตรงโป่งเนี่ย ทรงสวยมากครับ เว้าเลยนะฮะ อันนี้ก็ล้อแม็กด้านหลังนะครับ ครับก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาลองขับได้นะครับ แล้วก็ยินดีรับแลกรถนะครับ อันนี้ไฟท้ายก็ใสไม่มีแตกหักเลยนะครับ โลโก้ Hilux J ยังอยู่ โลโก้ Vigo ยังอยู่นะฮะ โลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็อันนี้ไฟท้ายนะครับ ใสกิ้งเลย ด้านล่างเนี่ยก็ทรงเนี่ยยังสวยเลย มุมมุมอะไรเนี่ยไม่มีถลอกเลยครับ แม็กไลเนอร์นี่ดำเมี่ยมเลย สวยมากนะครับ ก็คือรถคันนี้ไม่มีการบรรทุกหนักเลยครับ ดำแบบไม่ได้ลงน้ำยาเลยนะฮะ ไม่ได้ลงน้ำยาเลย โอเคครับ แล้วก็มาดูโป่งนะครับ โป่งด้านนี้ก็ทรงเป็นทรงเหมือนกันนะครับ detail อะไรต่างๆยังอยู่ครบครับอันนี้โลโก้ Hilux นะครับ แล้วก็ไฟมุมยังอยู่ครับ มือจับประตูสวยนะครับ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมด้านในนะครับ อันนี้แผงประตูเนี่ยไม่มีรอยเลยนะฮะ รอยขีดข่วนไม่มีเลยมือจับประตูใช้ได้ปกติ แล้วคันนี้ติดกระจกไฟฟ้ามาเพิ่มนะครับ ร่องอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีไม่มีแห้งกรังเลยนะฮะ ริ้วรอยอะไรไม่มีเลย ครับก็ต้องขอโทษด้วยครับสำหรับวันนี้ที่พูดอะไรหนักๆรุนแรงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ มีเด็กเล็กๆเยอะนะครับผม โอเคครับก็ช่องแอร์เนี่ยอยู่ครบเลยครับ นะ อันนี้ช่องใส่แก้วนะครับใส่แก้ว อันนี้เปิดไปนะครับก็ใส่ของได้ครับ นะฮะ ก็จะมีรูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ดี ไอ วาย เก็บงานให้นะครับ สภาพเบาะนี่ก็สวยเลยนะครับเป็นเบาะหนังที่หุ้มมาใหม่นะครับ เบาะไม่มีขาดทรงสวยมากแล้วก็พลาสติกด้านล่างเนี่ยครับอันนี้ยังไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ด้วยกันด้วยเหมือนกันครับไม่มีแตกหักเลย นะอยู่ครบเลยนะครับริ้วรอยอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นที่วางแขนนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟหน่อยนะฮะ นะครับที่วางแขนนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่วางแขนเนี่ยไม่มีสีซีดไม่มีรอยเหงื่ออะไรกระทบเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับสำหรับใส่ของนะครับสภาพก็ยังดีนะฮะ โอเคตรงเนี้ยอันนี้ผมเนี่ยซื้อมาให้ใหม่ทั้งอันเลยนะครับ นะฮะก็คือไม่มีแตกหักเลยนะครับคุณได้ของใหม่ไปเลยริ้วรอยไม่มีเลย หัวเกียร์กับหนังเนี่ยสภาพสวยมากจับแล้วเนี่ยไม่มีติดออกมาเลยนะครับ โอเคแล้วก็วิทยุนะฮะอันนี้ติดเพิ่มมานะครับของเดิมไม่มีแล้วครับ แล้วก็อันนี้ตรงแอร์นะครับแอร์ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ เกลียวข้างในยังไม่มีแตกหักเลยนะฮะ แล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ยจะมีตรงที่กาวที่เขาเคยวางพระพุทธรูปไว้นะครับ ก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นรอยกาวที่ยังติดค้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม พวงมาลัยแล้วก็อีกด้านหนึ่งให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ แผงประตูอีกด้านหนึ่งนะครับสภาพสวยมากนะครับริ้วรอยอะไรไม่มีเลย แล้วก็มือจับประตูอะไรตรงเนี้ย มือเปิดเนี่ยยังอยู่ครบไม่มีแตกหักกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติอันนี้ติดเพิ่มมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่มี แห้งกรังเลยนะครับอาจจะมี รอยตำหนิตรงนี้นะครับที่มีรอยขาดครับ ตรงนี้ก็ใช้งาน ได้ดีนะฮะ ตรงนี้นี่ไม่มีไม่มีรอยขนแมวอะไรเลยนะครับ ลำโพงก็ไม่ทะลุฝั่งนู้นลำโพงก็ไม่ทะลุเหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้เป็นที่ใส่แก้วนะครับสภาพสะอาดนะครับข้างใน ดูสวยนะฮะดูดีนะครับระดับหนึ่งเลย โอเคครับอันนี้ก็ เป็นช่องแอร์อีกด้านหนึ่งนะครับไม่มีแตกหักแล้วก็ใส่แก้วนะครับใช้งานได้ปกติเลยครับแล้วก็ผมจะให้ดูคอนโซลหน้าอีกฝั่งหนึ่งใกล้ๆนะครับ โอเค อันนี้ก็ช่องแอร์นะครับ อันนี้เรือนไมล์นะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับ พวงมาลัยหนังเนี่ยไม่มีลอกไม่มีฉีกขาดเลยนะดำเมี่ยมโดยที่ไม่ได้ทาน้ำยามาก่อนเลยนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นเบาะอีกด้านหนึ่งนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ไม่มีขาดเลยพลาสติกด้านล่างก็ไม่มีแตกหัก อันนี้ก็เป็นตรงโซนของ อ่าบันไดนะครับ บันไดพลาสติกก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ สติ๊กเกอร์อะไรก็ยังอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับเบาะด้านหลังก็สภาพสวยนะครับ เบาะเนี่ยไม่มีขาดเลยสักนิดเดียวนะครับ แผงประตูก็เหมือนกันนะฮะ เนี่ยถ้าใครมีโอกาสเนี่ยแวะมาดูนะครับ เพราะว่ามันก็มืดมืดอยู่นะฮะ ผมก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ แต่ว่าริ้วรอยอะไรไม่มีเลยนะครับ คือมาแล้วไม่ผิดหวังนะฮะ โอเคสำหรับคันนี้นะครับ ฝาเครื่องเนี่ยไม่มีแตกหักครับ แต่ว่าจะมีตำหนิตรงสีตรงโตโยต้ากับตัว ดี นะฮะ ที่จะมีสีถลอกไปนะครับ แต่นอกนั้นก็สภาพสวยนะครับ สภาพดีสะอาดนะครับ รอยอาร์คอะไรเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาลองขับได้นะครับ ครับก็สำหรับ TOYOTAHILUXVIGO คันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแคปนะครับ เป็นแคปนะก็ใช้งานได้ดีนะฮะ ช่วงล่างดี เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ซึ่งใครที่กำลังจะมองหาอาชีพเสริมเนี่ย ก็อยากให้ลองมองหารถราคาไม่แพงอย่างคันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีรถมาแลกเนี่ยยินดีเลย ไม่ว่าเป็นรถเก่ารถใหม่เนี่ย เดี๋ยวเราดูแลให้เองนะครับ สำหรับรถใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเงินให้นะครับ ส่วนรถเก่าเนี่ยลองมาดูกันครับ เป็นรถคลาสสิกหรือรถแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าจะต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่นะครับ ส่วนใครจะจัดไฟแนนซ์เนี่ย คันนี้จัดได้ฟรีดาวน์เลยครับ ราคาก็ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยมี W Smart ให้ด้วย หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ ผ่อนสบายๆเลยครับ ผ่อนประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาท เจ็ดสิบสอง งวดครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับลองมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ ก็ไม่ว่าเป็นเคสแบบไหนเนี่ย สามารถโทรมาปรึกษาได้ถ้า ปรึกษาแล้ว มีรถคันอื่นที่ชอบที่ไม่ใช่คันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นของเต็นท์เราเนี่ย ไม่มีปัญหาครับคุณอมรรัตน์เขายินดีตอบให้นะครับโทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปดคุณอมรรัตน์นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยราคาเราตั้งขายอยู่แค่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็โทรหาพี่พันธ์ได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ Line ไอ ดี แอท ไซน์ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม แอท ไซน์ ด้านหน้าด้วยครับ โอเคนะฮะเราอยู่กันที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที ครับก็ มาชมได้นะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะฮะ มาดูแล้วลองขับแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบไม่เป็นไรแต่คันนี้ขับขับมันขับสนุกมาก นะครับต้องลองขับก่อนครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะ มาลองขับดูนะครับแล้วก็จะรู้ว่าตัวเองชอบสไตล์นี้ไหมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ อยากจะขอมาชมก่อนจะออกเดือนหน้าปีหน้าไม่มีปัญหานะครับเรายินดีให้ชมครับสามารถเปิดดูได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ โอเค ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับลองมาเลือกรถกันเอานะครับวันนี้ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่พูดอะไรมันๆไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็เด็กๆเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ